บายครับตามสบายครับ
เคปญี่ปุ่น กินเอาสีอะไรอะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
สาวสวยใส่เลยเนาะ
ใส่เลยไหมเนี่ย ใส่เลย แล้วก็พริกเผาอันนึงไหนพริกเผา
พริกเผาร่วมป่ะครับฮอทดอกปูอัดหมูหยอง
รวมไหม
ร่วมโอเคแผ่นหนึ่งครับ
เอาโอริโอด้วย
อ๋อหนูใส่โอริโอได้
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ
เหรอ จัดเต็ม ถ้าไซส์แบบนี้จะบาทเหรอครับ
อันต้นนี้ยี่สิบห้าบาท
ยี่ห้าจ้ายี่ห้า
เอายี่สิบห้าคือเอา
ของหลาน
บาทจ้า
ป๊าบ
บ่แพงครับบ่แพง
ของผู้สาวสวยยี่สิบห้า
เออ
ยี่ห้าบาท
เฉพาะลูกค้านางหลายไปได้พ่อค้าขายถูกแบบนี้นี่เอง
ครับขายถือถือครับ
มีหน้าล่ะลูกค้าเยอะ สามเตายังทำไม่ทันเลย
ดึงซองลูกดึงซองมาเลยค่ะดึงซองมาเลย
ดึงเบาๆพี่จิน
ลูกมาดึงมาดึงมาเลยได้เต็มที่ค่ะดึงเลย โอเค แล้วก็พริกเผารวมอีกแผ่นหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
สาวสวยอย่าเพิ่งเอาถุงขึ้นนะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จับไปอย่างนี้ก่อนเออ
ถือได้นะคะ
ได้แล้ว เยี่ยม เอายิ้มยิ้มหน่อย
ได้ค่ะ
ถูกใจแล้ว พิกัดอยู่ที่ไอ้ยังก็บ้านทางพาดบ่
แต่ทางพาดครับผมตลาดนัดทางพาด
ทางพาดตลาดนัดทางพาดทุกวันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์กับวันพฤหัสครับ
วันอาทิตย์กับพฤหัสอ๋อ
ครับผม
วันจันทร์ขายอยู่ไหนครับเนี่ยพ่อค้า
วันจันทร์หยุดครับ
วันจันทร์หยุดค่ะ
ก็มีอังคารพุธศุกร์อยู่แค่ดงครับ
อังคารนะครับ อยู่อ๋ออยู่แคนดงนะครับ
ครับอังคารพุธศุกร์แค่ดงสามมือเลย
ว้าว ของมักเด็กหน่อยแล้วเนี่ย
ครับ
ขายดีขายดีก็ตามมาอุดหนุนพ่อค้าได้นะทุกคน
<laughs>
ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับมาอุดหนุนได้เลย
ครับผมครับผม
ถ้ามาจาก ช่องบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวมีรถให้อีกนะครับด่วนเลย
โอเคครับแผ่นหนึ่งเนาะครับผมครับผม ใส่เต็มเต็มแน่นๆเลยครับ
อืมเอาตั้งไว้ใจไหม
เลือกซองไหมลูกเลือกซองไหมครับ
อ๋อมีซองให้เลือกด้วยนะ
ครับให้เลือกซองพร้อมครับ
หลายการ์ตูนนะ อ๋อ เย็นยัง ถ้าเย็นแล้วมันจะกรอบ
ครับผมเย็นแล้วกรอบแล้วครับ
อ๋อ มื้อนี้ขายดีป่ะครับพ่อค้า
มื้อนี้เงียบเงียบมื้อนี้เงียบ
มื้อนี้กับมื้อนี้บ่ปานใดครับ
แม่นบ่ยังเงียบอยู่แม่นบ่ครับ
ครับมื้อนี้ยังเงียบอยู่ครับบ่ปานใด สงสัยเงินหมื่นเพิ่นเบิดแล้วมื้อไหนมื้อนี้
<laughs> ก็จะมีซองให้เลือก
เอาค่ะ
สีสันหลากหลายนะครับผม
เบิ้ลเลย
อาหนุ่มหลอดเรียบร้อยครับกินลูกกินได้เลยครับกินได้เลย
กินอะไรลูกกินได้เลยค่ะ
มานี่หลบหลบไปฝั่งนี้ก่อน ให้ลูกค้าท่านอื่นเข้ามา
เรียบร้อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับผม
พริกเผารวมหนึ่งแผ่นนะครับ
ถือไว้ก่อน
ครับนั่งกินเลยครับ นั่งกินเลย
กินเลยลูกหลานกินเลยค่ะ
นั่งกินเลย
กินเลยครับตามสบายครับ
กินเบิดแล้วก็ได้สั่งอีก
แมนครับ
นี่ <laughs> ของกินเด็กน้อย
ครับ
คนอยู่ไสนี่บ้านนี้
ไหนครับ
เพิ่นอยู่บ้านอยู่ไส
ผมนะนะ
ครับ
แม่นค่ะ
พู้นน่ะอยู่บ้านขุยพุ่นนะครับลำทะเมนชัยพุ่นนะครับ
โอ้ราชเมนไทยอืมมันคุยเราลงเกือบพอดลงมันเลยเนาะ
แมนแมนครับนั่น
แมนแมน
อืมบ้านขุยบ้าน
นะครับผม
ครับลงลงแป้ง
ที่ว่าเขา
ครับ
ครับแมนแมนอืม
แม่นลงแป้ง
แมน อันนี้มาถ่ายคลิปหาพ่อค้าเลยเนี่ย
มุมกินเลยลูกหลาน
อืมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝาก ขออนุญาตเอาไปลงในเพจบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวเนี่ยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
แม่นเพิ่นเพิ่นทางนั้นเพิ่นสิมาแน่อยู่
ฝาก
แมน
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะครับเด้อ
ครับผมครับผม
เอาไปเบิ่ง <laughs> แคนดงตลาดใหญ่ป่ะครับ
ตลาดใหญ่
ก็ใหญ่จังสี่ล่ะ
ใหญ่กัน
ใหญ่
วันศุกร์วันศุกร์ใหญ่
อ๋อ
คนหลายพร้อม
คนหลายกันแค่
ครับคนหลายพร้อมป่ะ
แม่นคนดงคน
ดงแมน
มีมื้อใดแน่ครับ
เก่ง
อังวัน
แค่ดงใหญ่มีสองเหมืองข้านครับศุกร์
อังคารกับศุกร์นี่ใหญ่แม่นบ่ครับ
แมนใหญ่
อ๋อครับผม
หนุ่มรอได้แล้วครับสามสิบบาทลูก
เรียบร้อยแล้วครับผม
อย่าเพิ่งเอาถุงขึ้นนะครับ
ขายดี นี่จะทำ ทำไปเรื่อยๆรอลูกค้านะครับเนี่ยยังไง
บ่เฮ็ดบ่ได้
รอเพิ่นสั่ง
นี่นี่เฮ็ดสั่งเด้อนี่
ครับรอเพิ่
อ๋อ
เฮ็ดตามสั่ง
นสั่ง
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ็ดตามสั่ง อันนี้
มันได้ซ่าค่ะ
แม่รอเพิ่นสั่ง
มันได้ซ่า
ครับ บางทีลูกค้าสั่งมันหลายหน้าเนาะครับเนาะ
แมนรอลูกค้าสั่งอย่างเดียว
ครับอืม เฮ็ดเพื่อไปบ่ถูกใจอีก เพราะว่ามันหลายหน้าเกิน
ครับแมนครับแมน
อันนี้ลูกค้าสั่งไว้นะเห็นไหม ยังติดคิวอีกหลายอันอยู่นะ ใช่ไหม
<laughs>
นี่ล่ะเดี๋ยววันแรกมื้อนี้คนหน่อยมื้อนี้หน่อยแฮงมื้อนี้บ่ค่อยมีคนปานใด
<laughs> ว่า ถือว่าน้อยเนาะ
ค่ะค่ะ
หรือมันตะเวนอยู่เด้ครับเนี่ย เพิ่งห้าโมงครึ่งเอง
แต่ว่าทางนี้เขามาย่าง
ไหวแล้วเริ่มเริ่มไหวเนี่ยละ
มันบ่อยแล้ว
บ่ เพิ่นมาย่างตะเวนติครับ
แมนครับ แมน
แม่น
อืม
บ่คือทางลำทะเมนชัยเด้ทางลำทะเมนชัยเขา
ครับ
เขายางคำ
ว่าย่างค่ำได้ยินเขาว่าย่าง
แมน
แม่นครับ
ทางทางผ่านเขายางข้าวเดียวกับกระเบิด
อ๋อครับ
ยางบ่เดือกยางบ่คำ
บ้านคนอยู่ไกล
แม่นอยู่เนาะครับ แม่นอยู่
แม่นบ้านคนอยู่ไกล
แมนอยู่ไกลบ้านคน
บ้านคนอยู่ไกลอีหลี
ค่ะอยู่ไกล
แมนแมน
อืออยู่ไกล
อยู่ไกลบ้านคน
อันนี้บ่มีค่อยมีบ้านคนอยู่ไกลมีแต่ดงเข่งส่ำนั้นโอ้อยู่ลำทะเมนชัย
ครับอืม แม่นครับ
บ้านขุยบ้านขุย
บ้าน
อืม
อืม
ขุย
โคกบ่ครับแถมไอโฟนสิบแปดพร้อมครับ
<laughs> พ่อค้าเลาอารมณ์ดี
ครับผม
แบบนี้แหละ อัธยาศัยดีพ่อค้าแม่ค้า
มาหยังพากันมาย่างซื่อๆบ่ค่ะ
แม่นครับ
อ๋อ
พาเด็กๆมายางตลาด
พาเด็กๆมาย่างตลาดครับโดนโดนพอได้มาบ่ได้มาเที่ยปกติก็อยู่พู้นล่ะครับ
ครับผม ครับครับครับ อืม
ทำงานอยู่พู้นล่ะ เมืองหลวงเราพู้นล่ะ
เมืองหลวงเฮากรุงเทพบ่ติ
โอ้
อยู่แถวใดกรุงเทพ
<laughs> อยู่ไอ้สุวรรณภูมิครับสนามบินครับผม
โอ้สุวรรณภูมิเลยเออ้
โอ
อยู่ลาดกระบังครับผม
หนองงูเห่าเลย
อยู่
อืม
อยู่ลาดกระบัง
ครับครับลาดกระบังเลยเหรอ
พอดีมาบ้านครับ มา มาเบิ่งข้าว
อืม
มาเบิ่งข้าว
ครับมาเบิ่งเขาเนาะ งามอยู่ดอกเขาปีนี้พอดีพอดี
<laughs> งามงามครับ
แต่สัมผัสราคานี่แหละเนาะ
ค่า
อืม
บัดยามสิเกี่ยวมันสิได้ห่วงบ่
แมน
ใบมันงามงามดอก
ครับ
พาลูกมายาง
แม่นเลย อาศัยมา
อืม
มาถ่ายคลิปพร้อมนี่แหละครับ
ครับครับครับ
เป็นครีเอเตอร์เว้ย
อืม
อืม นี่นะทุกคน เชฟ เชฟญี่ปุ่นนะครับ
ครับโฆษณาเลยครับ
มาเลยมาเลย
อ่าได้ละค่ะสาวสวยได้ละค่ะสองแผ่นแล้วค่ะเนาะ
อืม พริกเผายี่สิบห้าบาท พริกเผาหมูหยองยี่สิบห้าบาท ขายดีขายดีราคา
ครับผมได้แล้วครับได้แล้ว อย่าเพิ่งเอาถุงขึ้นนะคะ ค่ะคือกันเลยค่ะคือกันเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คือกัน ทำขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาเลยมาเลย เรียบร้อยครับทุกคน เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยว แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ อีกหนึ่งตลาดครับผม กับร้านเทพเชฟญี่ปุ่น พิกัดบ้านทางพาดนะครับผม อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ